ค่ะสวัสดีค่ะชื่ออ่าณัฐนันท์ธนวรนันท์กุลนะคะชื่อเล่นเมย์ค่ะก็มาปฏิบัติธรรมที่นี่ก็ครั้งที่สามแล้วค่ะ
ทำไมถึงมาถึงสามครั้งเลยครับ
อืม เพราะเมย์รู้สึกว่าเหมือนมาแต่ละรอบอะค่ะก็คือในในชีวิตของตัวเองอะมันมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างเพราะว่าแต่ก่อนเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อเรื่องธรรมะไม่จริงๆอะเป็นคนเข้าวัดตลอดอยู่แล้วแต่ว่าเหมือนเราเข้าไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอพอเหมือนเรารู้หลายๆที่แล้วมันเหมือนมันชนกันอย่างเงี้ยแล้วเราไม่รู้ว่าอันไหนจริงอันไหนถูกอะไรอย่างเงี้ยพอเราได้มาที่นี่มันเหมือน เหมือน เหมือนเขาเรียกอะไรอะ คัดคัดกรองให้เราละอืมทำให้เราเข้าถึงธรรมะได้ง่ายอะไรเงี้ยใช่แล้วมันก็สามารถอ่าไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ด้วย
ปัจจุบันอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อ่าอายุยี่สิบแปดค่ะ
ยี่สิบแปดทำไมถึงสนใจธรรมะครับ
อืมเพราะ หนูรู้สึกว่าการใช้ชีวิตในปัจจุบันอ่ะมันเป็น ยุ่งยากวุ่นวายไปหมดอ่ะมันเราเราต้องหาที่พึ่งทางใจใช่จริงๆคนเราอ่ะมีที่พึ่งทางทางใจทุกคนนั่นแหละแต่ว่าเหมือนสิ่งไหนที่เราเหมือนเหมือนเราพึ่งแล้วมันมันทำให้เราอ่ะ ดีขึ้นอะไรเงี้ยเราก็ต้องหาจุดจุดนั้นอะไรเงี้ยใช่หนูก็เลยมองว่าธรรมะนี่แหละเป็นที่พึ่งทางใจที่ดีสำหรับหนูอยู่แล้วใช่
ได้อะไรจากที่นี่บ้างครับ
ทั้ง หลักการใช้ชีวิตแล้วก็การทำงานด้วยหลักๆก็คือการทำงานสำคัญที่สุดเพราะว่าหนูมาที่นี่คือบางทีเราเป็นหัวหน้าคนอะไรอย่างเงี้ยเราต้องต้องมีหลักการในการพูดหรือว่าหลักการในการสื่อสารอะไรอย่างเงี้ยกับกับลูกทีมเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยพอพอเราเข้าถึงธรรมะอ่ามากขึ้นอะไรเงี้ยเราก็จะรู้ว่าเออทุก ทุกอย่างอะในในชีวิตประจำวันของเราก็คือมันต้องมีต้องมีสติ แบบ มันทำให้เราแบบควบคุมจิตใจกายอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง ใช่ ก็มีมีในคอร์สหมดทุกอย่างเลย ใช่
มาสามรอบมีอะไรเปลี่ยนแปลงในชีวิตบ้างครับ
อืมโอ้โหเยอะเลยค่ะ <laughs> ก็ มีทั้ง เขาเรียกอะไรเป็นสินทรัพย์แล้วก็มีทั้งอ่าจิตใจด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่เพราะ เหมือนบางสิ่งบางอย่างที่เรา อันนี้มันมันแล้วแต่ความเชื่อเนาะใช่แต่สำหรับความรู้สึกของเมย์ก็คือเหมือน ถ้าเราทำดีอ่ะมันสิ่งดีๆก็จะเข้ามาหาเราเองโดยที่เราไม่ต้องไป อ่าวางปรารถนาอะไรเยอะแยะไม่ต้องไปลงของลงนู่นลงนี่สิ่งสำคัญก็คือธรรมะนี่แหละสำคัญที่สุดละ ใช่
อยากจะบอกอะไรกับวัยรุ่นหรือวัยเดียวกันบ้างครับ
ก็ถ้าเกิดเป็นวัยรุ่นวัยวัยเดียวกันนะคะก็คืออ่าถ้าเมย์แนะนำเนาะก็คือ คือสมัยเนี้ยมันเป็นยุคสมัยใหม่แล้วแต่เราจะทำยังไงให้เราแบบใช้ชีวิตในยุคสมัยใหม่แล้วก็อ่าเอาธรรมะไปใช้ให้มันแบบคล้องไปด้วยกันได้อะไรเงี้ยก็คืออยากให้ มีสติมีสติแล้วก็อ่าพยายาม เขาเรียกอะไรอะแบบ ยึดยึดมั่นสัจจะตัวเองให้ได้อะไรเงี้ยเหมือน อย่าเตลิดเปิดเปิงไปโดยที่ทำอะไรโดยไม่มีสติหรือว่าทำตามอารมณ์ตัวเองอะไรเงี้ยเราต้องหาหาที่ยึดเหนี่ยวจิตใจให้ได้ก่อนใช่แล้วเราเราจะไม่ลุ่มหลงมัวเมาอะไรในสิ่งอ่าอบายมุขทุกสิ่งทุกอย่าง
สนุกไหมครับมาเรียนกับท่านอาจารย์คุรุศรีศรีศิวรา
สนุกสนุกมากค่ะ <laughs> แต่ก่อนเป็นคนที่แบบถ้าเกิดแบบเขาเรียกอะไรนั่งสมาธิอย่างเงี้ยอย่างน้อยแหละง่วงเหงาหานอนมาก่อนเลยแล้วก็ปวดแข้งปวดขาแล้วก็ เบื่อแล้วก็จะคิดว่าเมื่อไหร่จะจบเมื่อไหร่จะจบแต่อันนี้มาบอกเลยว่าไม่ไม่มีง่วงไม่มีเมื่อยไม่มีปวดขาเพราะว่าเหมือนอาจารย์ เหมือนท่านอาจารย์อะให้เทคนิคทุกสิ่งทุกอย่างทั้งการนั่งสมาธิทั้งการฟังธรรมะทั้งทุกสิ่งทุกอย่างว่าเราทำยังไงมันจะอ่ามันจะทำให้เรามีความสุขถ้าเกิดเราเรา ถ้าเกิดเรามาแล้วเราไม่มีความสุขก็มันก็เหมือนเราได้บาปอะ <laughs> ใช่ แต่อันนี้รู้สึกว่ามาแบบคือเรามีความสุขก็รู้สึกว่าได้บุญเยอะมาก ค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ